PM 2.5 จริงๆในโอกาสของการร่วมมือแล้วก็การพูดคุยต่อเนื่องในการทำงานในช่วงระยะที่ผ่านมาคงจะเห็นสถานการณ์ ของฝุ่นละอองที่ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ทำงานร่วมกันของหน่วยงานในหลายภาคส่วนนะคะทางรัฐบาลเองก็ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้ในการที่จะ แล้วก็ตัวแผนงานสำคัญให้กับหน่วยงานหลักๆอย่างเช่นทางกรมควบคุมมลพิษได้ขับเคลื่อนนะคะในส่วนของทางภาควิจัยเองในส่วนของวช.ก็ได้มีโอกาสในการที่จะร่วมในกิจกรรมเพื่อกำหนด ประเด็นปัญหาแล้วก็ใช้ในเรื่องขององค์คาพยพทางด้านการวิจัยมาช่วยในการที่จะขับเคลื่อนให้เกิดการทำงานที่ตอบโจทย์ของผู้ต้องการใช้ ประโยชน์ในเชิงของเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆจริงๆในส่วนของทาง แถบทางกรุงเทพมหานครเองหรือปริมณฑลนะคะตัวปัญหาเรื่องของฝุ่นละออง ตัว PM 2.5 ก็ถือว่ามีการคุยกันในเรื่องของค่าที่เกินมาตรฐานอยู่ในบรรยากาศของ ในแถบของกรุงเทพมหานครแล้วก็ในส่วนของภูมิภาคอื่นๆนะคะในแถบทางจังหวัดแต่ละภูมิภาคโดยเฉพาะทางแถบ ภาคเหนือนะคะแล้วก็ในส่วนของ นะคะเมื่อถึงช่วงฤดูกาลเราจะเห็นในเรื่องของตัว ช่วงแถวๆเดือนธันวาถึงเดือนกุมภาพันธ์อันนี้ก็จะมีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมแล้วก็ของภาคประชาชนเป็นจำนวนมากนะคะภาคธุรกิจหรือว่าทางเศรษฐกิจก็ได้รับปัญหาแล้วก็ได้ถูกโยงกลับเข้ามาในเรื่องวิธีการแก้ไขแล้วก็นำสู่เวทีการหารือในหลากหลาย ภาคส่วนทำให้เกิดแผนแล้วก็วาระแห่งชาติที่จะขับเคลื่อนในเรื่องเหล่านี้อยู่เป็นระยะ แต่ยังไงก็ตามในส่วนของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมแล้วก็โดยวช.ในฐานะหน่วย นี้ในเชิงโจทย์ของการทำงานเพื่อใช้ โจทย์ความท้าทายทางสังคมนะคะโดยเฉพาะใน แพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโจทย์ท้าทายไทยโดยประเด็นของเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในเรื่องของทรัพยากรถูกกำหนดในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็น flagship project ของทางกระทรวงนะคะแล้วโดยทางวช.ในหน่วย ฐานะของการขับเคลื่อนทุนก็ตอนนี้ก็เรียกว่า PMU หรือ Program Management Unit นะคะวช.ก็ทำหน้าที่ตรงนี้นะคะในส่วนของการทำงานซึ่งในเชิงโจทย์ทางท่านอธิบดีท่านก็ได้คุยในเรื่องของความต้องการเชิงประเด็นปัญหาต่างๆเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนตรงนี้ค่ะถือว่าเป็น วิธีการทำงานอันหนึ่งที่มีความสำคัญที่ทางวช.รับมาเพื่อจะทำให้สามารถ ตอบได้นะคะกับทางประเทศแล้วก็ภาคประชาชนว่าเมื่อวิจัย เราเดินหน้าไปแล้วเราจะนำองค์ความรู้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมเหล่านั้นไปใช้เกิดประโยชน์กับใครแล้วก็อย่างไรใน 4-5 โครงการที่ทางหน่วยงานวิจัยนะคะทางทีมวิจัยจากหลากหลายสถาบันที่ได้ร่วมผนึกกำลังกันตอนนี้ก็คาดหมายว่าอาจจะช้าบ้างเร็วบ้างนะคะแต่คิดว่าผลของการทำงานในช่วงต่อจากนี้เราคงเกิดกระบวนการที่จะเรียนรู้ร่วมกันในการที่จะนำตัวนวัตกรรมเทคโนโลยีแล้วก็ตัวผลจากการดำเนินงานเนี่ยค่อยๆสนับสนุนในส่วนของฟังก์ชันหลักของทางกรมในเรื่องของการทำงานนะคะ จริงๆการขับเคลื่อนในลักษณะของการทำงานแบบนี้วช.มีรูปแบบการดำเนินการในเชิงการสนับสนุนเชิง ทุนแล้วก็นวัตกรรมอยู่หลายรูปแบบ ส่วนหนึ่งก็จะเห็นทางวช.ได้มีการรับตัว proposal ประจำปีหน้านี้ก็จะมาแบบ bottom up ตัวนักวิจัยก็จะส่งมานะคะในประเด็นที่เราตั้งกรอบไว้ เมื่อสักครู่ท่านอธิบดีได้คุยถึงเรื่องของการตั้งโจทย์จากทางกรมนะคะแล้วก็จากทางผู้ที่ดูแลในเรื่องแผนงานแบบนี้เราเป็นลักษณะของ consortium คือเอาโจทย์นะคะเอาประเด็นปัญหาเอาวิธีการความต้องการเนี่ยมาคุยกันแล้วถึงจะกำหนดออกมาเป็นแผนงานโครงการที่จะทำให้ตัว commissioning ที่จะเกิดขึ้นจากการกำหนดแผนได้ตอบในเรื่องของการทำงานจริงๆนะคะในระยะเวลาการดำเนินงานอาจต้องมีช่วงเวลานะคะ6 เดือน 1 ปีหรือมากกว่า แต่ในระหว่างนั้นว่าตัวแผนและตัวงานแล้วก็กิจกรรมที่เกิดขึ้นกับแผนงานโครงการคงไม่ได้เป็นผลในช่วงท้ายของเมื่อโครงการแล้วเสร็จแต่เพียงอย่างเดียวแต่ระหว่างนั้นจะเกิดวิธีการทำงานร่วมนะคะระหว่างทางกรมควบคุมมลพิษทางทีมวิจัยแล้วก็ทางวช.นะคะในการที่จะถอดบทเรียนแล้วก็ในการที่จะทำงานในเชิงแผน เกิดนวัตกรรมเกิดเทคโนโลยีเกิดวิธีการที่จะทำให้รูปแบบของการขยายผลเหล่านี้เกิดประโยชน์กับผู้ใช้นะคะ เมื่อกี้ท่านอธิบดีมุ่งสู่เรื่องของสุขภาพนะคะ PM2.5 ในช่วงหนึ่งคล้ายๆกับเรื่องโควิดเหมือนกันนะคะเราจะคอยติดตามว่าวันนี้ค่าจะเท่าไหร่นะคะจะไปเกิดตรงจุดไหนแล้วก็ตัว station ที่จะวัดในเรื่องของ PM2.5 จะขึ้นตัวแดงตัวส้มตัวเขียวตัวเหลืองช่วงหนึ่งเราใช้เทคโนโลยีที่ลิงก์กับของต่างประเทศด้วยใช่ไหมก็มีการดึงข้อมูลกันในการที่จะไปโชว์นะคะมีการเห็นภาพของทั้งทั่วโลกเลยนะคะประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในการที่ถูก reference ในเรื่องของจุดที่มีปริมาณ PM2.5 เป็นจำนวนไม่น้อยตรงนี้ค่ะก็นำสู่ความร่วมมือในการที่เราจะหาจุดร่วมในการที่จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นในการที่จะ declare ข้อมูลนะคะมี ศูนย์นะคะในเรื่องของเบสเซในด้านของการรายงานในเรื่องเหล่านี้มีเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาขึ้น ใน station ที่มีความเชื่อมั่นในระดับ ตัว ราคาสูง หรือว่าในระดับที่ใช้งานได้ในปริมาณที่ ไม่ยุ่งยากในการจัดหามานะอันนี้ก็มีเทคโนโลยีที่เป็นลักษณะ ของ low cost เกิดขึ้น แล้วก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องของการวิจัยนวัตกรรมเนี่ยมาสนับสนุนในเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่น จริงๆ นอกเหนือจากทางกรมควบคุมมลพิษ หรือว่าหน่วยงาน